อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นวันที่สองแล้ว สำหรับชุดแนวทางตัวเลขของเราว่าจะออกชุดไหนกัน เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ผลกันในช่วงบ่ายนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ส่วนชุดแนวทางของเรานั้นก็ได้ลงไปก็ตั้งแต่หลายวันแรกแล้วนะครับ ก็ชุดแนวทางของเราก็อันนี้จะเป็นชุดสองตัวบน คลิปนี้เราก็จะมาตอกย้ำให้กับเพื่อนๆสมาชิกสำหรับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามาเจอว่าเราไป เล่นชุดไหนเน้นชุดไหนกัน ก็จะมีอยู่ ตั้งแต่ชุดที่เราจับไปชุดแรกนะเพื่อนๆก็จะได้อยู่ตามนี้อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะ ก็จับจากชุด เต็มมา ส่วนชุดปักหลักของเรานั้นก็อยู่ตามนี้ ชุดปักหลักของเรานั้น แต่งวดนี้แปลกๆหน่อยเราจะมาจับตามไอ้ ตัวเด่น จากสูตรที่เราทำมา แล้วเราก็นำมาจับเป็นชุดสามตัว แล้วก็เราก็จะไปตอกย้ำไปเน้นอยู่กับชุดที่ว่าเด่นๆก็คือชุดนี้สองชุดนี้นะเพื่อนๆ ก็คือเป็นชุดไอ้ที่ว่าเด่นเด่นมาชนเด่น และที่สำคัญเราก็เคยพูดตั้งหลายคลิปแล้วสถิติ ความไอ้ สถิติ การที่ออกไม่ว่าจะสูตรไหนสูตรไหนก็ตามเพื่อนๆยังไงยังไงก็อย่าทิ้งสถิติของเราเพราะว่า ชุดสถิติของเรานั้นไม่พี่น้องก็ จะเป็น เลขตัวแทนสมัครเป็นส่วนใหญ่อย่างงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขตัวแทนก็คือสองเจ็ด แล้วก็พวกนี้ก็สามสองนี้ห้าสี่เป็นเลขไอ้พี่น้องกัน ยังไงไงซะ งวดนี้ ก็อย่าไปทิ้งนะสำหรับชุดสามแปดเนี่ย ชุดสามแปดที่เราไอ้คัดมาให้ เป็นชุดเด่นของเราเนี่ยก็คือชุดสามแปดที่เราไปเน้นๆแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ทิ้งไม่ได้นะ ผมบอกตามตรงเลยนะไอ้ เลขไอ้พี่น้องแบบเนี้ย เลขพี่น้อง เลขตัวแทนเนี่ย ทิ้งไม่ได้เลยเพื่อน เดี๋ยว ระวังเลขพี่น้อง เลข เนี่ย จะเป็นเลขไอ้พี่น้องแล้วก็เลขตัวแทนระวังไว้ ไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมจับมาเนี่ยจับมาจากเด่นทั้งนั้นเลย ก็คือไอ้ชุดเนี้ย แต่ยังไงยังไงซะ ชุดสองตัวบนเนี่ย ที่ผมเน้นให้สองคู่ชุดเนี้ย ยังไงยังไงซะชุดพวกนี้ก็อย่าทิ้งนะเพื่อน อย่าประมาท มันก็แค่เท่าไหร่เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่ชุด เราก็ จัดเน้นตรงมาให้แล้วแหละ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่ชุดเราก็ไปเน้นไปอยู่แค่สองคู่ชุด ส่วนชุดสามตัวนั้นเราก็ไปเน้นอยู่อีกสองคู่ชุด สำหรับกรอบนี้ ที่เราตีไว้เราเน้นไว้ก็คือชุดนี้ก็คือชุดที่ติดสามแปด ชุดสามแปดที่เราเอานำมา เป็นตัวเด่นเราก็ไปเน้นอยู่กับชุดนี้ยังไงยังไงซะก็ ใครมีงบก็จัดไป ตามชุดนี้ก็ได้ตามชุดตัวเด่นของเราเนี่ย จัดไปสำหรับชุดพวกนี้ แล้วก็ชุดล่างของเรานั้น เราก็ได้สรุปไปแล้วนะชุดล่างของเรานั้น ยังไงก็แคปหน้าจอไว้ว่า ผลออกมันจะเป็นยังไง ว่า เราจะถูกเราจะอะไรไหม ยังไงยังไงซะถ้าเกิดใครชอบไอ้ห้าหกเนี่ย ก็อย่าลืมกันไว้ที่ห้าเก้าก็ยังดีนะ เพราะว่า ไอ้หลายงวดแล้วสำหรับชุดไอ้เลขหกของเรานี้ชอบกลับหัวอยู่เรื่อยเลย ถ้าเกิดอ่า ยังไงยังไงก็อย่าลืมกันไว้ตรงที่ ตัวหนึ่งก็คือชุดเนี้ย เพราะว่าเรากันจากชุดห้าหกยังไงยังไงต้องมาแน่นอนอะชุดเนี้ย ระหว่างสองชุดเนี้ย ยังไงยังไงต้องมีมาแน่นอนเพื่อน เพราะว่า ไอ เขามาเด่นเหลือเกินสำหรับชุดนี้นะชุดบน เขามาเด่นเหลือเกิน แล้วก็ไอ ชุดล่างของเรานั้นนะ ชุดล่างของเรานั้น เราก็ได้เน้นไปที่ ติดเจ็ดนะที่เราเน้นไปไม่รู้แปดเราจะดับหรือเปล่าดับอยู่หรือเปล่าแต่ยังไงซะเราก็จับมาตามตัวเด่น ก็คือเป็นชุดสรุปของเราเอาเอาชุดเนี้ยเป็นชุดสรุปของเราก็คือ เด่นที่สุดเลยผมให้ไปที่ ชุดนี้นะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงระหว่างว่าวัดใจกัน วัดใจกันผมก็ชอบชุดเนี้ยรองลงมาก็จะเป็นไอ้พวก เนี่ย ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แต่ยังไงยังไงซะไอ้ชุดเนี้ยผมจับปักหลักมาตรงตำแหน่งแล้วยังไงก็ เน้นๆไปที่ตำแหน่งที่ผมวางไอ้ถ้าเกิดว่าจะกันกันก็กันนิดๆหน่อยๆสำหรับตัวกลับเอานะไม่ต้องไป อ่าไปต้องไม่ต้องไปกันเยอะนะเพราะว่าผมวางตำแหน่งไว้อยู่ที่ เอ็กซ์ เจ็ด ไว้ให้กับไอ้ เพื่อนๆอยู่แล้วยังไงยังไงไอ้เด่นมากเลยสำหรับไอ้ชุดล่างของเรายังไงยังไงผมว่าต้องโดนอีกแน่นอน อย่าลืมนะครับไอ้คลิปของเราก็สรุปเข้ามาหลายงวดแล้วนะเพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะรู้เพราะว่าชุดแนวทางของเราเราก็สรุปมา มาช่วงไอ้พักแรกๆก็ไม่ค่อยเข้านะแต่ว่าไอ้ชุดเต็มของเราเนะเข้า แทบทุกงวดก็ว่าได้ ไอ้เรามาเสียตรงที่ว่าเรามาตัดตัวเลขอะตัดตัวเลขเราไปเอาตัวที่ถูกนะตัดออกแต่มาช่วงหลังๆมาเราก็ มาเปลี่ยนสูตรบึ่งอะไรดึงอะไร หลายอย่างแล้วก็มาตัดจนถูกจะเข้ามาก็หลายงวดแล้วสำหรับชุดตัดของเรายังไงไงก็ชุดนี้ก็มีแค่ไม่กี่คู่ชุดเองเพื่อนๆก็ เอาเอาไปเน้นตรงกันไว้ที่กลับก็ได้สำหรับชุดนี้นะ ยังไงไงเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ เอาพอได้ลุ้นพอเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมาสัญจร แต่แถวๆกรุงเทพเนี่ยออกนอกพื้นที่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเลขสไตล์ตัวเดิมตัวเก่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอธิบายยากเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นสันทรไอสัญจรนอกสถานที่ผมกลัว ไอเขาเอาเลขชุดเก่าๆเนี่ยชุดที่เคยออกมานับขึ้นไปประมาณห้างวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเลขชุดพวกเนี้ยผมกลัว เขาจะเอาออกออกซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะออกไอ้นอกสถานที่แบบนี้เอายังไงไงเพื่อนเพื่อนก็ พิจารณาดูให้ดีก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องไปไอ้ ซื้ออะไรมากมายเอาแค่พอได้ลุ้นพอเพราะว่ายังไงไงซะงวดหน้าเราก็ไอ้ ยังมีแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> งบน้อยอะไรไม่พอก็วัดใจกันไปอยู่ที่เม็ดเดียวนะสำหรับชุดนี้ ก็คือชุด เก้าเจ็ดชุดเนี้ยเอาเน้นตรงไปอย่างเดียวก็ได้ก็คือชุดเก้าเจ็ดเนี้ยจัดไป ก็ ขอให้เพื่อนโชคดีนะแล้วก็ปัจจัยกันไปเลยไอ้สำหรับชุด <coughs> ชุดบนของเรา ชุดบนของเรา ไอ้ให้ไปเลยสองเม็ด เพราะว่าผมชอบทั้งสองตัวเลยไอ้ชุดเนี้ยชุดบนบอกตามตรงเลยนะอันนี้ก็เป็นเลขพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขตัวแทนโอ้ทิ้งไม่ได้สักตัวเอายังไงยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีก็แล้วกันผมก็แค่มาตอกย้ำมาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังว่าเออจะตัดสินใจยังไงก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะอ่าส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวหลังหวยออกเดี๋ยวเราค่อยมาพบเจอกัน ยังไงไงก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกในช่องของเราก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับบ๊ายบายครับผมโชคดีครับสวัสดีครับผม